ด่วน เริ่มแล้ววันนี้ ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ใต้ รับมือฝนตกหนัก กรมอุตุประกาศฉบับที่ 2 รับมืออากาศแปรปรวน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นตามมาด้วย โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนในช่วงวันที่ 2-5 พฤศจิกายน หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง กับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้ต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากที่จะเกิดขึ้นได้บางแห่งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 2 เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาทำให้ในช่วงแรกจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้าและจะมีอากาศหนาวบริเวณยอดดอยและยอดภูส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่แผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนชื้นจึงทำให้ในช่วงแรกจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งหลังจากนั้นอุณหภูมิจะปรับลดลงโดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าพร้อมทั้งยังคงมีลมหนาวพัดแรงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสซึ่งจะมีลมหนาวพัดค่อนข้างแรงด้วยจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศดูแลรักษาสุขภาพนอกจากนี้สภาพอากาศที่แห้งและลมแรงอาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วยในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวส่งผลทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่แผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นจึงทำให้เกิดแนวปะทะอากาศกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงบ่ายของวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้หลังจากนั้นในช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง หลังจากนั้นในช่วงค่ำของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกแถบชายฝั่งส่วนในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 2 พฤศจิกายนรวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ระยะนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน บางพื้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่ปรับลดลง ทั้งยังมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่ง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ เมื่อดูโมเดลต่อไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะเห็นได้จากสีของโมเดลเป็นสีน้ำตาล แสดงถึงมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามา โดยจะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงแรกทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส พร้อมทั้งจะมีลมหนาวพัดแรงเข้าปกคลุมตลอดทั้งวัน ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ที่เคลื่อนตัวเข้ามามีความถี่กระชั้น นั่นหมายถึงกระแสลมที่ค่อนข้างรุนแรง แต่จะพัดด้วยกำลังปานกลางตลอดทั้งวันทำให้ทุกภาคมีอากาศเย็นสบายในช่วงกลางวัน แม้ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งไร้เมฆ แสงแดดส่องตรงลงมาก็ตาม ในขณะเดียวกันลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้นั้นมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่จะมีฝนตกแช่กันแบบตลอดทั้งวันทั้งคืนพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้จึงต้องเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าสภาพอากาศแปรปรวนจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นระลอกนี้จะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าจะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมถึงบริเวณภาคกลางในช่วงวันที่ 5-10 พฤศจิกายนซึ่งจะส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีอุณหภูมิลดลงได้อีกภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกันแบบยาวๆต่อเนื่องหลายวันคาดว่าจะเป็นที่พึงพอใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอคอยความหนาวเย็นแต่สิ่งที่จะติดตามมาด้วยและต้องเฝ้าระวังคือฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 ที่จะเพิ่มสูงขึ้นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบทางเดินหายใจและสุขภาพจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วย นอกจากนี้สภาพอากาศที่แห้งและลมแรงอาจส่งผลทำให้เกิดอัคคีภัยได้ง่ายขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังในจุดนี้เป็นพิเศษส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเช่นกันขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง ระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ราบลุ่มพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เน้นย้ำให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะหวังว่าข่าวสารและข้อมูลต่างๆจะเป็นประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ